สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตราดนะคะ กับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิถีตราดค่ะ และที่นันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คืออำเภอเขาสมิงนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าการท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิถีตราดของคนเขาสมิงจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับสถานที่แรกนะคะ เราเริ่มด้วยวิสาหกิจชุมชน หอยนางรมท่าโสมตำบลท่าโสมค่ะ แน่นอนว่าเริ่มที่แรกก็ต้องพิเศษอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาได้รับรางวัลวิสาหกิจชุมชนดีเด่น ความพิเศษของหอยนางรมท่าโสม เป็นหอยนางรมที่มีเกษตรกรชาวท่าโสมทำฟาร์มเลี้ยงหอยบริเวณปากแม่น้ำเวนค่ะ ที่นี่เนี่ยมีสภาพเป็นคลองสองน้ำนะคะ ซึ่งก็คือมีทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็ม ผสมกันเป็นน้ำกร่อยค่ะ มีคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้หอยที่เลี้ยงเนี่ยมีความนุ่ม หวานมัน อร่อย ไม่ขื่นคอ เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะรู้ไหมคะว่าก่อนที่จะมาเป็นของน่ารักน่ารักแบบนี้ น้องเคยเป็นเปลือกหอยมาก่อนค่ะ แต่กว่าที่จะมาสู่ขั้นตอนนี้ได้เนี่ยมีหลากหลายกระบวนการมาก ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นันอยู่กับพี่เสกค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อเสกสรรตุลลักษณ์ซึ่งเป็นประธานกลุ่มย่อยของวิสาหกิจใหญ่ เป็นกลุ่มแปรรูป วิสาหกิจใหญ่เราเนี่ยจะมีการทำแป้นปูน
ค่ะ
เพื่อนำไปแฝนในทะเลเพื่อเลี้ยงหอยนางรม เพราะเมื่อหอยนางรมติดแล้วเนี่ย จากนั้นเราแปรรูปเนื้อออกมา มาขายเป็นเนื้อสด แล้วก็แปรรูปเนื้อมาเป็นน้ำพริกหอยนางรมข้าวเกรียบหอยนางรม ซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างเลย
เดี๋ยวให้พี่เสกพาเราไปดูกันสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมว่าก่อนที่จะกลายมาเป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จากเปลือกหอยนะ มาเป็นแบบนี้ได้ยังไงไปดูกันค่ะ
ครับนี่คือเปลือกหอยนางรม
ฮะ
ที่เป็นธรรมชาติของเรามาที่ว่าได้จากการแกะเนื้อไปแปรรูปเนื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือพอมาถึงกลุ่มแปรรูปเราก็มีการนำเปลือกหอยตัวเนี้ย
ค่ะ
มาโม่ให้ออกมาเป็นตัวหยาบกับละเอียดอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างตัวเนี้ย
อ๋อ ออกสองไซส์แล้วเสร็จแล้วมันก็จะได้มา
คือมันจะได้มา2อย่างนี้เราจะทำการแยกไซส์เพราะว่าตัวหยาบตัวเนี้ยเราจะไปทำบล็อกปูพื้นเพราะว่าเราเน้นความแกร่งและเน้นขึ้นเป็นเกล็ดเปลือกหอย
อ๋อ อื ม แต่ไอ้ตุ๊กตาน่ารักน่ารักคือแบบนี้ใช่ไหมคะ
ตัวตุ๊กตาน่ารักเราจะใช้เป็นตัวละเอียดทำ
แล้วเวลาตอนขึ้นรูปอะคะพี่เสกคะต้องผสมอะไรก่อนไหมคะ
คือตัวนี้เราจะใช้เปลือกหอยผสมกับปูนซีเมนต์อย่างละเท่าๆกันแล้วก็มาขึ้นแบบ
และที่นี่ก็ยังมีการแปรรูปเปลือกหอยเพื่อจัดจำหน่ายสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ เพื่อเป็นการจัดการปริมาณเปลือกหอย โดยผ่านการนำเอาเปลือกหอยนางรมเนี่ยนะคะ เข้าสู่กระบวนการ upcycling แล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ จากปูนเปลือกหอยนางรมค่ะ โดยได้นำวัสดุแปรรูปปูนเปลือกหอยนางรม ไปขึ้นรูปเป็นภาชนะที่สวยงามต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะ ที่สำคัญนักท่องเที่ยวที่แวะมาเที่ยวชม ก็จะได้ซื้อหากลับไปเป็นของที่ระลึกได้ด้วยค่ะ
พี่เสกคะหนูเคยได้ยินมาว่ากว่าที่มันจะเป็นแบบหอยนางรมได้อะค่ะ
ครับ อืม
มันจะต้องมีตัวล่อ
เขาเรียกตัวล่อเป็นอีแปะไปแฝงในทะเลเป็นวัสดุที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้
หย่อนลงไปในทะเลก่อน
หอยในธรรมชาติเข้ามาอาศัยอยู่
ค่ะแล้วที่นี่เราทำเองด้วยไหมคะ
ที่นี่เราก็ทำครับ
ทางงานพิเศษต้องพาหนูไปดูนะ
เดี๋ยวพาไปดูครับ
ไปดูกันค่ะ
วิธีการทำครับ
คุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตอนนี้เราได้อีแปะแล้ว
ครับได้แล้ว
นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูต่อค่ะว่าเมื่อเป็นอีแปะแล้วเนี่ยกว่าจะกลายมาเป็นหอยนางรมเนี่ยเขาทำยังไงกันไปดูกันค่ะ
ครับครับ
นอกจากนี้อย่าลืมแวะไปไหว้ศาลพระเจ้าตาก แล้วไปนั่งเรือชมการเลี้ยงหอยนางรม
คุณผู้ชมคะจากอีแปะนะคะที่แม่ๆได้หยอดกันเมื่อกี้นี้นะคะตอนนี้น้องแปลงร่างมาเป็นหอยนางรมแบบนี้ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวพวกเราจะไปกินกันค่ะ
ชิมหอยนางรมสดๆจากฟาร์มค่ะ กิจกรรมนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ มาแล้วก็ต้องเก็บกิจกรรมให้ครบตามที่ list เลยนะคะทุกคน
ร้านเปิดแล้วจ้า คุณผู้ชมค่ะและถ้าเกิดว่ามาถึงที่วิสาหกิจชุมชนหอยนางรมท่าโสมแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินหอยนางรมก็เหมือนกับมาไม่ถึงนะคะและตอนนี้นั่นอยู่ที่จุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดค่ะที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะนั่นก็คือหอยนางรมยืนกินนั่นเองค่ะซึ่งเขาจะให้หอยนางรมตัวโตๆแบบนี้นะคะพร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆเดี๋ยวจะกินให้ทุกคนได้ดูกันเลยค่ะว่ารสชาติของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ส่วนใครนะคะที่อยากจะมาชิมหอยนางรมสดๆแกะใหม่ๆแบบนี้นะคะก็มาได้เลยค่ะหน้าร้านตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามกับสนามบินจังหวัดตราดนะคะแวะมาทานกันราคาก็น่ารักมากๆค่ะฝาละ5 บาทเท่านั้นเองค่ะ
อีกหนึ่งสถานที่แนะนำสำหรับใครที่มาเที่ยวอำเภอเขาสมิงต้องห้ามพลาดเลย นั่นก็คือสวนบ้านเราเมลอน ที่นี่ปลูกเมลอนในระบบโรงเรือนค่ะ ภายใต้มาตรฐาน GAP พืชอาหาร คนปลูกปลอดภัย ผู้บริโภคได้ทานเมลอนที่มีคุณภาพ รสชาติหวานกรอบ ลิ้มลองหนึ่งครั้ง ติดใจไม่รู้ลืม เพราะเราปลูกด้วยใจใส่รอยยิ้มสวนบ้านเราเมลอนอยู่ตรงทางเข้าสนามบินตราด ถึงแม้ไม่ได้ผ่านไปผ่านมา แต่อยากแนะนำให้ทุกคนต้องมาชิมให้ได้ค่ะ เพราะเมลอนที่นี่หวานกรอบอร่อย รับรองถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ ต่อมาเราก็ได้พาทุกคนมาเที่ยวชมที่สวนทุเรียนคุณไพฑูรย์ตำบลทุ่งนนทรีค่ะ มาชิมทุเรียนที่สวนเกษตรกรดีเด่นแห่งจังหวัดตราดกัน ในด้านของการท่องเที่ยวเนี่ยต้องบอกว่าสวนทุเรียนคุณไพฑูรย์เป็นสวนทุเรียนท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งแรกๆของจังหวัดตราดที่เปิดให้ชมเพื่อการท่องเที่ยวเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วค่ะแต่ก็ขอเท้าความกันนิดนึงนะคะ ไอเดียชมสวนทุเรียนของคุณไพฑูรย์มาจากการที่คุณไพฑูรย์เนี่ยไปเที่ยวที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ไปดูฟาร์มเลี้ยงวัว เลี้ยงแกะ เลี้ยงกวาง และเมื่อได้กลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยก็ได้แนวคิดเรื่องการทำสวนเพื่อการท่องเที่ยว อีกทั้งยังมีเพื่อนๆนะคะที่ทำงานด้านการท่องเที่ยวคอยให้คำแนะนำค่ะ บอกเลยว่าเป็นความคิดที่ประสบความสำเร็จมากๆ
ที่นี่เราทำสวนทุเรียนประมาณ300 ไร่เนาะประมาณ 5-6 พันต้น เราก็ทำผลผลิตเพื่อการส่งออก แล้วเกรดที่ส่งออกไม่ได้เราก็มีโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูป เช่นทำทุเรียนทอดทุเรียนกวนทำทุเรียนเฟสคัท ช่วงทุเรียน ที่แก่แล้วบริโภคได้เนี่ยเราก็จะรับนักเที่ยวมาเที่ยวสวน มาทาน ผลไม้บุฟเฟ่หรือ จะมาซื้อมาเที่ยวมาเดินเล่นถ่ายรูป เราไม่คิดตังค์สวนเพื่อการท่องเที่ยวเราทำมา10 กว่าปีแล้ว เราเป็นสวนแรกของตราดที่ทำธุรกิจอันนี้ ทุกวันนี้เราก็ยังทำโดยร่วมกับททท.จังหวัดตราดกับสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดและอำเภอเขาสมิง ยินดีต้อนรับนักเที่ยวทุกคนนะฮะถ้าจะมาทานทุเรียนอร่อยๆที่จังหวัดตราด ในกรณีที่มาเที่ยวตราด เพราะตราดเนี่ยเป็นเมืองที่แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลสวย เช่นเกาะกูดเกาะหมากเกาะช้าง แล้วก็อาหารทะเลอร่อย แล้วก็สามารถจะมาทานทุเรียนที่สวนไพฑูรย์วณิชศรีได้นะฮะ แล้วก็ซื้อกลับบ้านก็ได้ครับ
แวะมาชิมทุเรียนที่สวนทุเรียนคุณไพฑูรย์ตำบลทุ่งนนทรีกันเยอะๆนะ รางวัลการันตีเกษตรกรดีเด่น มาตรฐานอาหารเกษตรปลอดภัย GAP ประเภทพืชสวน ต้องห้ามพลาดมาชิมเลยนะคะ และก็ที่นี่เปิดให้เยี่ยมชมสวนและบุฟเฟ่ผลไม้ในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมค่ะ ต่อมาเรามาเที่ยวที่สวนผลไม้แปรรูปกันนะคะ ที่นี่สวนผลอำไพตำบลทุ่งนนทรีสวรรค์ของนักชิมผลไม้
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่สวนผลอำไพตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงนั่นเองนะคะ สถานที่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสวรรค์ของนักชิมเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยเฉพาะใครที่ชอบทานผลไม้อย่างทุเรียนนะคะ เพราะว่าในช่วงฤดูกาลผลไม้ค่ะที่นี่เนี่ยเขาเปิดให้ทานทุเรียนแบบบุฟเฟ่เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่การท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิถีตราดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำความรู้จักกับเจ้าของสถานที่แห่งนี้กันไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะนันอยู่กับเจ้าของสถานที่แห่งนี้แล้วนะคะ สวัสดีพี่ทีค่ะ
สวนนี้มีชื่อว่าสวนผลอำไพครับ
ค่ะ
ภายในสวนปลูกเป็นผสมผสานครับเงาะมังคุดลองกองทุเรียนครับแล้วก็ยังมีพืชสมุนไพรครับไม้เศรษฐกิจหรือไม้ยืนต้นครับก็จะเป็นไม้ตะเคียนทองกับไม้ยางนาครับ
เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นเกษตรอินทรีย์แบบ 100% เลยใช่ไหมคะพี่ทีคะ
ใช่ครับที่นี่เกษตรอินทรีย์ 100% ครับเราได้รับรองมาตรฐาน Organic Thailand ครับที่นี่ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ครับเกี่ยวกับระบบน้ำอัจฉริยะครับแล้วก็การทำปุ๋ยหมักเพื่อลดต้นทุนการทำเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันโรคในทุเรียนครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตให้พี่ทีแบบพาพวกเราชมสวนสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
โอเคไปชมสวนกันค่ะ
สวนแห่งนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากหลากหลายหน่วยงานของรัฐค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งมีโครงการส่งเสริมด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การพัฒนาหีบห่อบรรจุภัณฑ์ และส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่าย ได้พาสวนผลอำไพไปออกบูธถึงที่ประเทศจีนมาแล้วด้วย จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมีผู้คนมาศึกษาดูงานตลอดค่ะ เพราะที่นี่เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ และที่สำคัญยังเป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่หรือว่า Young Smart Farmer อำเภอเขาสมิงค่ะ การันตีสวนผลไม้อินทรีย์ที่ได้รับรองมาตรฐาน Organic Thailand ค่ะ ส่วนบริเวณด้านในนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟที่เป็นบรรยากาศสวนค่ะ และก็ที่นี่เปิดให้เยี่ยมชมสวนและบุฟเฟ่ผลไม้ในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมค่ะ ขยับมาอีกนิดเราเดินทางมาต่อกันที่สวนทุเรียนเมืองตราดบายแสนตุ้งพันไม้ตำบลแสนตุ้งค่ะ ที่นี่จะเป็นสถานที่จำหน่ายต้นพันธุ์ทุเรียนนะคะ แล้วก็ยังมีต้นพันธุ์เงาะและมังคุดอีกด้วย ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาณาจักรต้นพันธุ์ทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดตราดค่ะ นอกจากจะได้มาเที่ยวชมการเพาะต้นพันธุ์แล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีคาเฟ่ให้ได้ชิมกาแฟอร่ อร่อยในระหว่างเลือกชมต้นไม้อีกด้วย จะซื้อผลไม้ตามฤดูกาลหรือว่าจะซื้อต้นพันธุ์กลับไปปลูกก็ได้นะ ที่นี่เขาดังเรื่องต้นพันธุ์ทุเรียนมากๆ ไม่อยากให้พลาดค่ะ สวนทุเรียนแห่งนี้ได้รับมาตรฐานอาหารเกษตรปลอดภัย GAP และก็ที่นี่เปิดให้เยี่ยมชมสวนและบุฟเฟ่ผลไม้ในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมค่ะ แล้วก่อนกลับอย่าลืมแวะช็อปผลผลิตทุเรียน และผลิตภัณฑ์ทุเรียนกวนกันด้วยนะคะ ไหนใครเป็นสายทานผลไม้บุฟเฟ่ยกมือขึ้น ต้องแวะมาที่นี่นะคะ สวนนายอำเภอตำบลแสนตุ้งค่ะ
ครับสวนในอำเภอตั้งอยู่หมู่ที่ 9ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ ในสวนของเราเนี่ยจะมีผลไม้ที่เป็นหลักเยอะจำนวนมากก็คือมังคุดครับ แล้วก็มีทุเรียน ลองกอง เงาะสละสุมาลีนะครับ แล้วในแต่ละปีที่เราดำเนินการทำมาเนี่ยนะครับ เราเปิดเป็นสวนเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ยึดหลักเสมอว่า สวนเราเนี่ยมันไม่ได้หนีไปไหน แล้วเราก็ต้องขายทุกปี เพราะฉะนั้นเราจะเน้นเรื่องคุณภาพ
งานนี้คุ้มสุดๆ เต็มอิ่มแล้วก็ถูกใจกับผลไม้บุฟเฟ่แบบเดินไป เที่ยวไป ชิมไป มีทั้งทุเรียนสดๆ มังคุด ลองกองเงาะ และก็ผลไม้อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายค่ะ สวนทุเรียนแห่งนี้ได้รับมาตรฐานอาหารเกษตรปลอดภัย GAP และก็ที่นี่เปิดให้เยี่ยมชมสวนและบุฟเฟ่ผลไม้ในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมค่ะ มาต่อกันที่สุดท้ายของอำเภอเขาสมิงค่ะ นั่นก็คือสวนกุลพฤกษีตำบลเขาสมิงค่ะสวนผลไม้อินทรีย์ที่ได้รับรองมาตรฐาน Organic Thailand ในตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ที่อดีตข้าราชการครู นายบัณฑิตกุลพฤกษีเกษตรกรเจ้าของสวนนะคะ ดูแลสวนอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาในการทำการเกษตรค่ะซึ่งคุณบัณฑิตนะคะเขาก็คิดค้นหาวิธีที่จะพึ่งพาตัวเองค่ะ ด้วยการศึกษาการทำเกษตรอินทรีย์ เช่น การใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก และปุ๋ยพืชสด ซึ่งทำให้สามารถหยุดใช้สารเคมีทันทีนะคะ เมื่อปี 2547 ค่ะ โอ้โห ปลอดทั้งสารเคมีแล้วก็ออร์แกนิกมากๆนะคะและที่นี่ยังเป็นศูนย์ฝึกอบรม เป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานด้านศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นการทำเกษตรแบบยั่งยืนอีกด้วย
ก็ของเรายึดการผลิตในแนวของอินทรีย์เพราะว่าเราผลิตอาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็เราผลิตอาหารเพื่อเป็นยา เพราะฉะนั้นของเรายึดหัวใจของเกษตรอินทรีย์ชีวภาพคือ 1. เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช 2. ปรุงอาหารเลี้ยงดิน แล้วก็ 3. ห่มดิน เพราะฉะนั้นสรุปย่อก็คือแห้งชาม น้ำชามแล้วก็ห่มดิน เราปลูกเพื่อกิน เหลือกินเราก็แจก เหลือแจกเราก็ขาย เพราะฉะนั้นเราอยู่ อยู่แบบพอเพียง
มาอุดหนุนผลไม้อินทรีย์หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็มีบริการจัดส่งถึงบ้านในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมค่ะที่นี่เด่นเรื่องลองกองและก็มังคุดค่ะเคยได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดมังคุดผิวลายในงานระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดปี 2562 ด้วยนะคะ อำเภอเขาสมิงยังมีที่พักร้านอาหารและแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมายที่รอให้ทุกคนมาสัมผัสอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะทุกคน สำหรับ EP นี้เราก็แนะนำสถานที่ไฮไลท์เด็ดต้องห้ามพลาดของอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดไปแล้ว ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนเข้าเมืองไปเที่ยวชมวิถีเกษตรของชาวบ้านที่ไหนกันบ้าง ต้องติดตามกันเลยค่ะ กระซิบว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาด รับรองเลยว่าเราจะคัดแต่สถานที่เด็ดๆให้พลาดไม่ได้กันเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ